โอเคนะครับ ถัดไปหลังจากที่เราได้ดึงข้อมูลนะฮะมาแสดง ใน ชีตของเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะทำอะไรครับ pivot table pivot table นะฮะ pivot table ก็คือเราต้องการที่จะดึงข้อมูลเหล่านี้นะฮะมาแสดงเป็น อีกมิติหนึ่ง อีกมิติหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะฮะเราต้องการทราบว่าหมวดหมู่อะไรนะฮะที่ มีการสั่งมานะครับ อย่างเช่นหมวดหมู่เครื่องดื่ม5รายการอยู่นะฮะ5ครั้งเครื่องแต่งหน้า2ครั้ง นะครับ อาหารสด6ครั้งนะฮะ แสดงว่า ร้านเราเนี่ยขายอาหารสดน่าจะ ขายดี นะฮะ ประมาณนั้นอ่ะมาดูกันนะครับ ให้เรา คลิก สินค้าคลิกหมวดหมู่ก่อนก็ได้นะฮะคลิก ทั้งหมดเลยนะทั้งคอลัมน์เลยอย่างนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็คลิกอะไรครับ ไปที่เมนูดีกว่านะไปที่เมนูคำว่าแทรก ไปหาคำว่าตาราง pivot ตาราง pivot ได้ไหมตรงนี้ ถ้าได้ไปต่อปุ๊บ นะครับ ถ้าเราไปคลิกที่ตารางแทรก pivot เลยก็ได้นะแต่เราก็ต้องมาเลือกชีตอยู่ดีนะว่าเราต้องการข้อมูลช่วงไหน นะครับ สมมติ นะเมื่อกี้วิธีที่หนึ่งเนาะการเลือกข้อมูลก่อน สมมติว่าเราเนี่ยยังไม่เลือกข้อมูลเลยนะฮะเราต้องการใช้ pivot table ก็คลิกแทรก pivot table แต่เราต้องมาเลือกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เลือกข้อมูลมาอย่างนี้ ก่อนนะครับถ้าเสร็จแล้วก็ตกลงเลือกข้อมูลเสร็จแล้วตกลง เนาะเขาก็ถามว่าเราจะ สร้าง pivot table เนี่ยในแผนงานใหม่หรือแผนงานที่มีอยู่นะครับกดที่แผนงานใหม่นะฮะแผนงานก็คือชีตนะชีตใหม่นะฮะ ถ้าเราบอกว่าอยากจะแสดงในแผนงานที่มีอยู่ตรงนี้นะก็คือชีต1ชีตที่เราเปิดอยู่นะเราก็เลือกว่าเราต้องการไปตั้งตรงไหน นะช่วงไหนก็ไปตั้งได้แต่ผมให้พวกเราเลือกแผนงานใหม่นะครับกด สร้าง เมื่อสร้างมาแล้วนะฮะก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะฮะใครขึ้นหน้าตาอย่างนี้บ้าง กดหนึ่งมาหน่อย นะฮะ เข้ามาในอย่างนี้แล้วนะฮะก็จะมีนะมีอะไรครับมีแถวมีคอลัมน์แล้วก็มีค่าแล้วก็มีตัวกรองนะครับตอนนี้ให้พวกเราเลือกหมวดหมู่ มาตั้งที่แถว นะฮะมันก็จะกรุ๊ปนะหมวดหมู่ของเรามีกี่หมวดหมู่สมมติมี100มันก็จะเป็น100หมวดหมู่นะฮะในที่นี้คือผมใส่ไป10นะแต่ที่มีข้อมูลจริงๆแค่7นะฮะที่มีการสั่ง หมวดหมู่เลือกไปอยู่อะไรครับเป็นค่าของมัน เป็นค่าเราจะค่าในที่นี้นะฮะสามารถที่จะเลือกนะให้มันนับนะ count A ก็คือนับ นะฮะนับ หรือเราบอกว่า sum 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 มันมีค่าหรือเปล่าข้อมูลหมวดหมู่ไม่มีใช่ไหมครับ มันก็จะไม่มีค่าหมวดหมู่ฮะลองเลือกดูนะฮะ count นะฮะ พวกนี้ลองเลือกดูเนาะ average average ก็ไม่มีนะฮะจริงๆแล้วมันคือเขาเราต้องการทราบจำนวนครั้งของ pivot table นะครับ ในนี้เราก็สามารถที่จะไปเพิ่มเรื่องของคอลัมน์ได้ เพิ่มคอลัมน์เพิ่มทำไม นะฮะฝั่งคอลัมน์เอง นะฮะก็สามารถที่จะ ระหว่างคอลัมน์กับแถวเนี่ยตัวแปรหนึ่งตัว หนึ่งตัวแปรแล้วกันนะฝั่งนี้นะหนึ่งข้อมูลฝั่งนี้สามารถที่จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะระหว่างแถวกับคอลัมน์ถ้าเราไปตั้งที่แถวมันก็จะไม่เห็นคอลัมน์นะจะไม่สามารถใส่ในคอลัมน์ได้ นะสมมติเนี่ยสร้างไปตั้งที่แถวคอลัมน์ก็หายไปนะครับ ค่าส่งไปแล้วตัวกรอง นะตัวกรองเราก็สามารถที่จะใส่ตัวกรอง ตัวกรองคือข้างบนนี้นะเราสามารถที่จะติ๊กเลือกหมวดหมู่ได้นะเลือกหมวดหมู่ได้ นะว่าเราต้องการแสดงอะไรบ้างค่าว่างตัดไป นะ อะไรอีกเราอยากจะแสดงแค่ อาหารแห้ง อะไรประมาณนี้เนาะหรือเลือกทั้งหมดนะครับ โอ้มันแค่นี้เองเหรอ ยัง <laughs> เราสามารถที่จะไปเปลี่ยน ตารางที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะ เราสามารถที่จะเลือกข้อมูลมาทั้งหมดเลยก็ได้ตอนนี้นะถ้าเราคลิก ที่ตารางข้อมูลที่เราเลือกมาเนี่ยเลือกแค่คอลัมน์ B อย่างเดียวใช่ไหมครับ เอาเลือกทั้งหมดมาหน่อยนะทั้งหมดมาหน่อยก็คือ A นะ A ถึง G ตัวนี้ มันก็มาหลากหลายแล้วล่ะครับสนุกแล้วทีนี้ เนาะสนุกแล้วนะจะมีทั้งหมวดหมู่มีคอลัมน์ B C D E ถึง G เลยนะครับ มาหมดเลยโอเค หมวดหมู่ โอเค เดี๋ยวเราเอาออกก่อนเนาะ เอาออกก่อน ตัวแถวก็คือแถวนะ แถวก็คือแถว คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ฝั่งนี้นะครับ <coughs> เราอยากทราบว่าหมวดหมู่ไหนบ้าง ตั้งที่หมวดหมู่ สินค้าไหนบ้าง ตั้งที่แถวนะ มันก็จะกรองเป็นหมวดหมู่อย่างนี้ให้นะครับ เสร็จแล้วเราอยากจะรู้ค่า หรือจำนวนที่คนเขาซื้อใช่ไหมครับ เลือกที่อะไรครับ จำนวนหน่อยก็ได้ จำนวนคือเป็นค่านะฮะ จำนวนเป็นค่านะครับ ราคานะ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวกรองเราอยากจะกรองอะไรบ้างนะ กรองอาจจะกรองเป็นเวลาก็ได้นะ ตอนนี้เรามีข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลสินค้าที่เป็นหมวดหมู่ หมวดหมู่ของสินค้า ชื่อของสินค้า จำนวนที่สั่งนะ ในแต่ละสินค้า และก็ราคานะครับ ถ้าเรากดเครื่องหมายลบนะ เครื่องหมายลบกด มันก็จะแสดงในระดับของหมวดหมู่ให้ ได้ไหม เนาะ ได้ไหม ใครได้ ใครได้แล้วแค่นี้นะ ลองทำดูนะ ทำดูแค่นี้ก่อนนะฮะ <coughs> โอเค ผม stop record ก่อนเนาะ ลองทำแค่นี้ก่อน เอ้ย stop record ไม่ใช่ stop share <laughs> stop record.